ตามที่ทราบกันดีนะครับว่าในเกม State of Decay เนี่ย เรื่องของสกิลมันมีค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับ ผมเลยเชื่อว่ายังมีบางคนนะครับ ไม่เคยเจอสกิลที่มันไร้คุณค่าทางสารอาหารแบบสิ้นดีแน่นอน อ่า โอเค สงสัยใช่ไหมว่าคือสกิลอะไร มา มาเริ่มกันเลยครับ สกิลที่หนึ่งมีชื่อว่า Animal Fact เอฟเฟกต์ที่ได้ไม่มีเลย ไม่มีเลยครับ แต่ว่าถ้าเรามองตามความเป็นจริงแล้วเนี่ย เขาให้คนรอบรู้เรื่องราวต่างๆของสัตว์โลกใช่ปะมันก็น่าจะมีประโยชน์ในเรื่องของการหาอาหารอยู่บ้างนะมั้ง ผมว่า ไม่แน่ใจว่ะ <laughs> ไม่แน่ใจเลยครับ แต่ในเกมของเรานะครับ เราไม่ต้องการเลย เจอเขาเมื่อไหร่ ไม่ต้องรับเข้าบ้านนะครับ เปลืองช่อง ไม่คุ้มหรอก จริงๆ อ่ะ ต่อมาครับ สกิลที่สองมีชื่อว่า Sexting เอฟเฟกต์ที่ได้เพิ่มเงินต่อวัน ห้า บาท สำหรับสกิลนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นตำนานมากๆ เพราะในภาคที่หนึ่งนะครับมันก็มีเหมือนกัน คือผม get นะเว้ยว่ามันคือความหลากหลายของตัวละครน่ะ เหมือนในหนังไง แบบว่าที่มีแบบตัวละครวัยรุ่นคู่รักแบบว่าไปกุ๊กกิ๊กกันในแบบเรื่องของหนัง Zombie Apocalypse นะครับ คือ get นะเว้ยในส่วนนั้นน่ะ แต่ในเกมนี้ของเรานะครับไม่ต้องรับเข้าบ้านก็ได้ เงิน ห้า บาทเองมันน้อยเกิน คือว่าถ้าทีมงานปรับ buff ขึ้นมาแล้วแบบได้ตังค์ต่อวันคือประมาณ หนึ่งพัน อย่างเงี้ย เออ อันนี้ค่อยน่าคุยกันหน่อย <laughs> หนึ่ง หนึ่งพัน ต่อวันนี่เยอะนะ แต่นั่นแหละครับ นี่คือทั้งหมดแล้วของสกิลที่มันแบบไร้ประโยชน์มากๆ และเพื่อนๆไม่ต้องเอาเข้าบ้านก็ได้ หรือจะเอามาเล่นก็ได้ครับ แต่ขอให้รู้ไว้นะครับว่ามันไม่คุ้มหรอก โอเคนะครับ